สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วมาเก็บเห็ด แต่ว่าเห็ดมันออกหมดแล้ว ฮาริมาดก็ออกบานหมด ยายติ๋วก็เลยมาพ้อเห็ด ว่าได้เห็ดอันแนวหนึ่ง ยายติ๋วก็สิเอาเห็ดแนวหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งดู ยายติ๋วเห็นนี่พี่น้อง ยายติ๋วสิซัวเอา มันสิได้บ่ มันสิได้บ่พี่น้อง มาเงิดคักแท้บัดนี้ เฮ็ดจั่งใด๋ค่อยสิได้ บ่ได้เอาเลื่อยมาแหมพี่น้อง ผู้ใดว่ายายติ๋วสิเอาได้บ่นี่ เอามาทายเอาดู เดี๋ยวเราหาบ่อนทางเอากันเด้อพี่น้อง <laughs> หาเบิ่ง หาเบิ่ง หาเบิ่งนำลาว ว่าสิได้บ่ คันลาวบ่ได้นี่ ลาวบ่กลับบ้านคักๆ เด้อพี่น้อง เอ้า คือสิสุยคักแท้พี่น้อง แม่ ยายติ๋วเฮ็ดจั่งใด๋ค่อยสิได้พี่น้อง ลาวต้องหาไม้หางามมาเอาเด้อพี่น้อง ตาย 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 เฮ็ดจั่งใด๋มันสิได้ เบิ่งเด้อ ลาวก็สิไปหางาไม้แบบนี้มาซัวเอาพี่น้อง เอ้ย เบิ่งเด้อ เฮ็ดได้บ่พี่น้อง เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม โอ้ ได้อีหลี พี่น้อง ลาวได้อีหลี ลาวเฮ็ดเล่นๆ ลาวได้อีหลีเด้อนี่ เบิ่งดู ก้อนส่ำนี้ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ลาวเอาอีก นี่ลาวก็สิซัวเอาอีกเด้อพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน โอ้ย ลาวก็เอาอันนี้ล่ะซัวพี่น้อง ซัวอีกคือเก่าแล้วล่ะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้คือเก่า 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 แต่ว่ามันหัวบ่ใหญ่ หัวบ่ใหญ่ ยายติ๋วลาวก็สิเอา บัดนี้ลาวก็สิซัวอีก เบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย โอ้ย บ่ได้พี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้แล้วบ่เมียละมื้อนี้ ว้าว
เกือบตกใส่หัว
<laughs>
ใหญ่หลาย สิว่าหัวแตกติแม่
ตกใส่หัว ตกใส่หัวก็สิบ่โนดย้อนดอกพี่น้อง เอาอีกกันเด้อ เอาอีกกัน โอ้ บ่ได้ บ่ได้ มันละเอาง่ายอยู่ตอนละนี่ มีแต่เห็ดยาดอกพี่น้องช่วงนี้ โอ้ย เสือทางในกันพี่น้อง มาเบิ่งว่าลาวสิเอาได้บ่บัดนี้ ว้าว <laughs> ได้อีหลีพี่น้อง ได้อีหลี อันนี้เขาเอิ้นชากะพะนะพี่น้อง เป็นยาดี หาก็หายากพี่น้อง นี่ล่ะยายติ๋วลาวมามื้อนี้ ถึงลาวสิบ่ได้เห็ดเผิ้งเห็ดฮาริมาดก็ซ่าง ลาวมาได้อันยาดีของลาวพี่น้อง ก็เป็น ถือซะว่าลาวดวงดีมื้อนี้ที่ลาวพ้อ ได้หลายหัวแล้วเด้ อันน้อยๆ มันเหี่ยลงมานี่ จักว่าอยู่ไสแน่ลูก มาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งกัน นี่กะตากะหลายอยู่ โอ้ย ตกไปนำ นี่ลาวได้พี่น้อง ในกะต่าลาวขอรอแคแลก็มีเด้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้คือลาวเอาให้เบิ่งซื่อๆ อันนี้ชากาพะนะพี่น้อง เขาว่ามันต้านมะเร็ง แต่ว่าต้านหยังแน่ ยายติ๋วก็ว่ามันดี ยายติ๋วก็เก็บเอาพี่น้อง โอ้ย ไป เอาหมดไปบุ เดี๋ยวเบิ่งอีกกัน โอ้ย อยากได้ตรงนี้อีกนะ สิเอาได้บ่น้อ โอ้ เอาบ่ได้ก็ซ่างมันเถาะ ได้หลายตัวแล้ว โอ๊ย เอาบ่ได้พี่น้อง ได้แค่นี้แหละ ยายติ๋วปวดเอ็นคอ ไป ไป ไปเบิ่งนำกัน แล้วสิได้หยังอีกบัดนี้ มีดลาวอยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ มีดแม่อยู่ไสลูก บัดนี้มีดลาว ไป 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 ไปอีกบัดนี้ สิได้หน่อยได้หลาย มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ช่วงนี้มีแต่เห็ดยา ไป ไปเบิ่งอีก ว่ายายติ๋วสิได้หยังมื้อนี้ อันขอรอแค่แล้วมันตกมาแต่ว่าอยู่ไส เอาไป มันก็สิไปของเรา ตามประสาเราล่ะพี่น้อง มื้อนี้เราบ่ได้เห็ด เห็ดอีกแล้ว อันนี้มาเก็บเห็ดก็บ่ได้เห็ด แล้วก็เลยมาพ้อเห็ดยาพี่น้อง แต่ว่าลาวสิบ่เอาไป ลาวสิคร้านเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นโพลิง โพลิงสวอม มื้ออีหยังนี่ล่ะพี่น้อง ยายติ๋วก็ลืมชื่อ ปีกายนี่ลาวก็จำได้อยู่ เบิ่งดูดอกใหญ่ๆ เบิ่งทางนี้ ยังอ่อนๆ อยู่พี่น้อง ฝานง่าย พี่น่ะ ข้างหลังพี่ก็มีอีกเด้ เบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาไปนี่ได้กระด้งใหญ่พี่น้อง แต่ว่ายายติ๋วบ่มีเวลาตาก ลาวบ่เอาพี่น้อง ดู โพดโพบักโม่บักแตงคักเนาะพี่น้อง แต่ดอกนี้ก็พอแห้งแล้ว เบิ่งดู แต่ว่ายายติ๋วบ่เอาเด้อพี่น้อง เอา บัดนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลาวเด้อพี่น้อง เห็ดลาวก็บ่ได้ดอก อันที่ลาวเก็บเห็ดมานี่พี่น้อง เบิ่ง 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 อันผู้ใดเคยกิน ผู้ใดเคยกินเต็มป่าเต็มดงอยู่ ยายติ๋วก็บ่เอาดอก ลาวตัดมาเล่นซื่อๆ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง เบิ่ง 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 ผู้ใดเคยกินน่ะ เขียนมาบอกยายติ๋วแหน่เด้อ ยายติ๋วลาวสิได้เก็บไปกินพี่น้อง เอาแค่นี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ